3 รสคือเปรี้ยวหวานเค็มนี่พอดีกันเลย
ค่ะ
ไม่มีอย่างหนึ่งอย่างแหลม ไม่เปรี้ยวแหลม ไม่หวานแหลมหวาน ไม่เค็ม ก็จะมีกากเจียวแล้วก็มีลูกชิ้น คนทานเขาก็บอกอร่อยเจ๊เกียงก็ฟังคนลูกค้าเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าเขายอมรับแล้วก็โอเคอ่ะ ถ้าลูกค้าติมา เราฟังเรายอมรับฟังเสมอเลยพวกเนี้ยที่ว่าลูกค้าติ
อืมทั้งหมดก็คือทำวันต่อวันหมด
วันต่อวันค่ะ
หมดแล้วหมดกันในวันนั้นเลยทั้งน้ำคลุกทั้งพวกเครื่องเคล้าทั้งหลาย
เครื่องพวกนี้เจ๊เกียงทำกะละมังก็ ทำอันก็ คือว่าเรียกว่าทำกะละมังหนึ่ง ก็ผสมทีหนึ่งกะละมังก็ผสมทีหนึ่งใหม่ๆสดๆเลย
ผสม
สวัสดีค่ะเจ๊เกียงราชนูมีสุขค่ะเจ้าของร้านหมี่คลุกเย็นตาโฟรสเด็ดจ้ะ อยู่หมู่บ้านปริชาติถนน345ค่ะ เจ๊เกียงขายเย็นตาโฟมาฝ่า30กว่าปี40ปีค่ะทีนี้ก็ วันหนึ่งมันเป็นโควิด ที่ ไม่สามารถที่ลูกค้าก็เข้ามาทานไม่ได้ เจ๊เกียงก็เลย ลูกชายก็เลยชวนทำหมี่คลุกขึ้นมาก็เลยทำสัก20กล่องทำเสร็จแล้วก็ ลองใส่เอ้ยนี่เยอะๆอันนี้เท่านี้อันนี้เท่านี้ ชิมดูไม่ผ่านแล้วก็ทำใหม่ อีกรอบหนึ่งลูกชายบอกใช้ได้แล้วแม่ มาวาง ก็เลยรู้จักกันทีนี้ก็เลย20กล่อง30กล่อง นานอยู่เป็นเดือนๆเจ๊เกียงเป็นคนอดทนก็เลยไม่เสียหายอะไรเยอะ
อืม
เป็นคนอดทนจริง
คือการตอบรับอาจจะไม่แบบว่าเยอะแยะตั้งแต่แรกแต่เราก็ค่อยๆทำค่อย่ๆส่งไป
ใช แล้วไอ้โควิดเนี่ยมัน โอ้ ลูกค้าก็ไม่มีเลยนะเจ๊เกียงก็เป็นทุกข์ว่าหนี้ก็มาดอกก็มี
หนี้มาหนี้ยังไงเจ๊เกียงเราก็คนค้าคนขายเรามีหนี้ด้วยเหรอ
แล้วเจ๊เกียง มี
อืม
เจ๊เกียงก็ลูกตอนนั้นมันก็นานแล้วเนาะก็เรียน ก็มีเรียนอยู่ เจ๊เกียงก็ไม่รู้อ่ะ มันก็แบบ ที่เล่าไม่ถูกแต่มันหนี้หลายเป็น10 ปีแล้วนะเจ๊เกียงหนี้เยอะหนี้พอมีเลยแหละหลายแสนมาก
อืม
ถ้าหมี่คลุกมาไม่นานก็ ปลดหนี้ปลดสินแบบสบายๆเลย
คนนี้ก็มาชิมแล้วเขาก็รีวิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วเวลาลูกค้ามาเขาก็จะบอกว่ามาจากคนนั้นคนนี้ดูของคนนั้นคนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะพูด
อาเริ่มเห็นลูกค้าแปลกๆแบบนี้มา
เออมีเขาจะพูดว่า เออดูช่องนั้นมานะเนี่ยดูช่องนี้มานะเนี่ยถึงตามมาอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเขาถูกปากที่เราขายอยู่เขาก็จะมาอีกลูกค้าเราก็ไม่ตกไม่หล่น
อืม อืมลูกค้าเก่าก็ยังเหนียวแน่นในละแวกนี้ก็ยังกินของเจ๊เกียงเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
แต่ลูกค้าใหม่ๆก็มาตาม
ใช่
ที่เขาเห็นในออก
เทเลยล่ะ
สื่อโน่นนี่นั่น
ใช่
เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ธรรมดาแล้วมันเริ่มได้
<laughs>
การตอบรับแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เจ๊เกียงก็ ขอบคุณเลยแหละทุกช่องอ่ะขอบคุณเขาทุกช่องเลยได้เกิดก็เพราะเขาเหล่านี้แหละ ใจดีทุกคน
อืม
เจ๊เกียงรู้จัก เขารู้จักเจ๊เกียงเพราะทุกช่องที่มา
ค่ะ
กรุณามาช่วย <laughs> มาโปรโมทให้เจ๊เกียงเนี่ย เจ๊เกียงทำที50ห่อ ต่อกะละมังแล้วมาประเทเป็น100กล่อง เช้ามาก็15กะละมังมั่งถ้า กะละมังละ100กล่องอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราคลุกทีละ50แล้วมาเทรวมคลุกให้เข้าอีกทีให้มันรสชาติเหมือนเดิมอะไรเงี้ยทำกะละมังหนึ่ง ก็ผสมทีหนึ่งกะละมังก็ผสมทีหนึ่งใหม่ๆสดๆเลย
ผสม อ๋อ
เจ๊เกียงถึงไม่กล้าใส่ขวดขายเพราะว่าตรงนั้น เดี๋ยวเจ๊เกียงคิดว่ามันไม่อร่อยเท่าแบบนี้
เราต้องปรุงสดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่สดๆ
เราก็นึกถึงคนทานว่าได้ทานจากเราไปเราเพิ่งทำให้ไปใหม่ๆเจ้าเนี้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอเคเลยใช่เจ๊เกียงคิดตรงนั้นไงบอกว่าไม่ดีมั้งลูกเกิดเข้าไปบูดไปเสีย แทนที่เราไม่เสียชื่อมันเสียชื่อไงใช่ป่ะ
อืมอาจจะได้สูตรที่เจ๊เกียงบอกว่านี่ใช่เลยนี่ล่ะ
โอ้โหแล้วร้องไห้เลยลูกชายเป็นคนจู้จี้มาก ลูกชายอ่ะแม่ไม่ได้ ถ้า
เป็นตัว test ให้เลยใช่ไหมเป็นตัว <chuckles>
ใช่ เวลาถ้าลูกค้าโทรมาแม่ ทำไมวันนี้เปรี้ยวจัง
อา
เขาหยิบถ้วยเลยไปหยิบมากินใหญ่เลยนะ แม่ เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจริง
อา
เขาไม่ได้เลยนะขาเนี้ย
อืม
ไม่ว่าน้ำไม่ว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรแล้วแต่เขาจะแบบ เขาจะแคร์ความรู้สึกลูกค้ามาก
อืม ทุกวันนี้มีคนอื่นปรุงแทนได้ไหมหรือต้องเป็นเจ๊เกียงคนเดียวเท่านั้นต้องปรุง
ไม่ได้ไม่ได้เจ๊เกียงคนเดียวเลย เจ๊เกียงคนเดียวเลยค่ะ
โอ้โฮ
มันไม่ได้เลยเดี๋ยวมันผิดมือมันก็จะเพี้ยน
เออ
ลูกค้าอย่างเราออกมา100กล่องไป100คนอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ค่ะ
100กล่อง100คน1,000กล่อง1,000คนนะ ถ้าเราผิดมือไปนิดเดียวเราถ้าเราจะขายยาวๆนานๆต้องทำเอง
อืมๆ
ทุกอย่างนี่ทำเองหมดเลยคือเย็นตาโฟซอสเซิร์ชนี่ทำเองหมด
ที่ยังปรุงเองโน่นนี่นั่นเพราะเรารู้สึกว่า
มีความสุขมากกว่านะเจ๊เกียงว่า
มีความสุข
มันไม่มั่นใจไงว่าของเราไป
อืม
ไม่ต้องไปเสี่ยงกับว่าเออมึงทำอร่อยไหมวันเนี้ยอะไร
เออ
เจ๊เกียงคือสบายใจมากกว่าที่เราจะต้องทำตรงเนี้ย
ค่ะ
สบายใจที่สุดเลย
มันผ่านมือเราทุกกระบวนการ
เออใช่
เราแน่ใจว่าเราใส่อะไรไปบ้าง
กระทั่งปั่นพริกอะเจ๊เกียงไม่ปล่อยลูกน้องเลยนะ ไม่ปล่อยลูกน้องเลยทำเองหมด
อืม เสีย
เออ
เส้นเส้นอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการคายเครื่องการเซ็ง นี่ถือว่าเป็นสูตรเด็ดเลยนะเจ๊เกียง
เจ๊เกียงก็ อย่างเราทำตี 2ตี 3นะตี 4ถึงแพ็คใส่กล่อง
ค่ะ อืม
1,500 กล่อง1,200 กล่องไม่ต่ำกว่าพันสักวันเดียวแหละ
จ้ะ
แต่ว่า ถึงเย็นไม่เสีย
อืม
ลูกค้าบอกลืมถึงเช้ายังไม่เสียอีกเลย มาทานไม่ต้องเวฟได้ไม่เสีย
<chuckles> เออๆ
ลูกชิ้นก็ไม่เสียไม่เหนียวไม่เป็นเมือกไม่เป็นอะไร
ค่ะ
เขาสามารถทานได้อีกเลย
เออ
ถ้าซื้อไปใส่ตู้เย็นเป็น2 อาทิตย์มาเวฟแค่นาทีเดียวคือเอากากเจียวออก เอากากเจียวออกแล้วก็เอาลูกชิ้นเวฟไปได้เอาผักออก
จ้ะ
เวฟแค่นาที2 นาทีอร่อยเหมือนเดิมเพราะว่าอร่อยอร่อยกว่าเดิมอีกเพราะมันร้อน
เออ เออ
อย่างนี้มันไม่ร้อนใช่ป่ะ
ค่ะ มันก็ยิ่งทำให้คนอยากมาทานสดๆตรงร้านด้วยไหมแบบเจ๊เกียงคลุกใหม่ๆแล้วก็ได้ทานเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่เจ๊เกียงคิดว่ามันเป็น ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งหวานนี่มากกว่าเนาะว่าไหม
รสมัน balance กัน
ใช่
มันก็เลยทำให้ความบูดเสียอะไรตรงนี้มันก็ช้าไปด้วยใช่ไหม
อาๆๆ ใช่ๆแล้วของทุกอย่างพี่เกียงเจ๊เกียงจะลวกลูกชิ้นนี่จะลวก
จ้ะ
มันมีอยู่ครั้งแบบเด็กลวกเราออกมาหน้าบ้านไม่ใส่ใจลูกค้าบอกว่า ถามลูกชายกุ๊กทำไมลูกชิ้นมันเสีย อ้าวนี่ไม่ปล่อยไม่ได้ละครั้งเดียวแค่นั้นเองเราก็จะ
อืม
ไม่ปล่อยแล้วไงเพราะว่าโอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่
มันเกิดจากอะไรตอนนั้นไม่ได้ลวกก่อน
เขาลวก
อ๋อแต่ลวก
คือแป๊บเดียว
อ๋อๆอุณหภูมิไม่ได้ความสุกไม่ถึงใช่ไหมคะ
เออใช่ มันลวกเสร็จมันก็ต้องให้พอง
อ๋อ
ถ้าไม่พองข้างในก็ไม่เจร้อนไม่ร้อนใช่ป่ะ
เหมือนกับความร้อนมันแทรกซึมไปทุกอณูหมดแล้วมันสุกดีแล้วมันก็เลยถึงว่ามันไม่บูดง่าย
อืมใช่ใช่ สุกดีแล้ว เออแล้วไม่เสียนะ ถึงมืดถึงสว่างถึงเช้าไม่เสียเลยเมื่อวานลูกค้าสั่งไปวัดอะไรนะ200
เออ
กล่องเอา ใช้6 โมงเย็นโรงงานอะไรก็สักอย่าง
ค่ะ อืม
200 กล่อง
อืม
พี่เกียงไม่วิตกเลยว่าจะไปเสีย เพราะใช้เย็นก็ซื้อไปได้เลย
เรามั่นใจเลยทีนี้
มั่นใจมั่นใจก็รู้จักลูกค้าแหละ
ค่ะ
ที่ใต้ นี่จะไปใต้เนี่ยเอาไปใต้
อืม มาไกลนะเนี่ย <laughs>
<chuckles> เออใช่ ระยอง
เออ
ระยองด้วยแล้วก็โคราช มากันเหลือเชื่อ
น่าภูมิใจเลยเนาะ
ใช่เป
ถ้าเป็นอย่างอื่นมันน่าจะคายรสนะอย่างมะนาวหรืออะไรพอมัน
็นน้ำส้ม
อ๋อ
เป็นน้ำส้มที่เราปรุงรส
อ้อๆๆๆแต่ด้วยความที่หวาน
หวาน
เปรี้ยวหวาน เค็มมันพอดีกัน
เค็ม เจ๊เกียงคิดว่างั้นนะเจ๊เกียงก็ไม่เคยสั่งไม่เคยคิดว่ามันจะอยู่ได้ถึงขนาดนั้น
อือ
ก็รู้จักลูกค้าทั้งนั้นเลย
อืมลูกค้าเป็นคนบอกเรา
ใช่มันคล้ายๆ ลูกค้าจะบอกแล้วก็ เขาจะบอกตั้งแต่ บอกแล้วก็มาจำแล้วค่อยๆแรกๆเลยอะไรเราก็ไม่มั่นใจหรอกเพราะว่าเราจะไม่รู้ได้เลยว่ามันจะไปเสียไม่เสีย
ใช่ เออแล้วอากาศบ้านเราก็
ในช่วงร้อนจัดๆอ่ะ
ชวนให้อาหารบูดง่ายด้วย
ช่วงร้อนจัดๆก็คือมีแต่ผัก อยู่ในซองแล้วจะใส่กล่องใช่ไหมทีนี้มันก็แบบจะมีเหลืองนิดนึง
ค่ะ
แต่ มีไม่เป็นไร
เออ
มีไม่เป็นไรที่ร้อนจะจัดช่วงเดือน2 เดือนที่แล้วอ่ะนะ
หมี่ก็ไม่อืดไม่นั่นใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นไรเลย
ราคาหมี่คลุก กล่องละกี่บาท
50 บาทค่ะ แม่ค้ามารับมาหิ้วก็50 บาท เพราะว่า ให้เขาไปทำราคาเอา เจ๊เกียงไม่ ได้เยอะไง จี๊ดเดียวแต่อาศัยเยอะๆก็มีลูกชิ้น10
50 บาทมีอะไรบ้างในนั้น
ลูกมีกากเจียว
อา อืม
แล้วก็มีผัก แค่นั้นแหละ
อืม
ใครถามว่ามีแค่หมี่คลุกมันก็ไม่มีอะไรเนี่ยมีค่ะวัตถุมันแพง
อืม คือรสชาติปรุงอยู่ในหมี่ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะไม่ได้แยกซองต่างหาก
ไม่ได้แยก ก็แบบว่าคุณไปเอาไปเป็นของฝากได้เลยไม่ต้องกังวลมันจะเสีย
อืม
ลูกค้าเขาชอบมากที่มันไม่เสียไง
ต้องออร์เดอร์กันล่วงหน้ากี่วันสมมุติมีคนอยากมาต้องสั่งเก๊ก อย่างน้อยกี่วัน
ไม่กี่วันอย่างสั่งเช้าพรุ่งนี้เช้าก็มารับได้
อืม
มันอยู่คนที่ผลิต
อา <laughs>
<laughs> มันอยู่คนที่ผลิต
2,000ก็พอแล้วต่อวัน2,000กล่อง
2,000 นี่ ถ้า 2,000 นี่คงเดี๋ยวนี้มันแบบบางเดือนก็เจอวันสองวันบางเดือนก็ไม่เจอคือแน่ๆ 1,200 ทุกวัน
อืมยืนพื้นณวันเนี้ย
ยืนพื้น
เดี๋ยวนะหนูแอบคูณ5 50 <laughs> นี่เฉพาะหมี่คลุก
จ้ะ
เย็นตาโฟก็ยังขายดีเหมือนเดิม
ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมด้วย
ใช่คนมารับหมี่คลุก มาทาน แล้วเขารับออเดอร์เย็นตาโฟมาด้วยไง ไม่ได้หมี่คลุกอย่างเดียวแล้วทีเนี้ยดีแล้วดีเลย
เออ <laughs> อะฮะ
ลูกชายเขาคนใจเย็นด้วยไงเขารับโทรศัพท์ลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้ามาจากเมืองนอกอเมริกาอะไรเงี้ยเขาโอ้อยากให้มาเห็นตัวจริงรับออเดอร์ดีมาก
เออ
นี่ไปถึงฮ่องกงไปถึงฮ่องกงเกาหลีเลยนะ หมี่คุกเนี่ยเขาหิ้วไป
ว้าว <laughs>
จริงๆ ไปฮ่องกงเกาหลี เกาหลีนี่มาเอาบ่อย
ก็ไปถึงเกาหลีก็ไม่มีปัญหาใดๆ
ไม่มีปัญหา
เออ
เขาไม่ได้ใส่กล่องไปนะเขาใส่ถุง
จ้ะ
ถุงละกล่องละกล่องแล้วก็เอากล่องไปต่างหากมันก็เล็กได้ใช่ไหม
เออ เออ
กล่องมันก็ เยอะแยะเยอะแยะไปหมด
เปลี่ยน packaging เป็นใส่ถุงแล้วค่อยไปนะ
ใช่ใช่แล้วไปใส่กล่องเจียง
มันก็เหมือนกันกับที่คนไทยเราสั่งทานนี่แหละ
ใช่ใช่ พี่เกียงก็ภูมิใจอ่ะแบบว่า ชีวิตนี้ก็ยังเจอสิ่งที่ดีๆในชีวิตคิดว่า
มันรอเวลาของมัน
ใช่พี่เกียงก็
หนูว่าแล้ว <chuckles>
บางทีก็ดีใจน้ำตาไหลเลยแบบว่า ไม่น่าเชื่อว่าแค่เส้นหมี่คลุกทำให้เราเกิด
อืม ทั้งๆที่ก็อยู่กับเส้นๆมาตั้งนาน
<laughs> เนาะ โอ้ยตั้งกว่า40 ปีได้นะตั้งสาวๆมาเนี่ย ตั้งแต่ลูกชาย 7-8 เดือน นี่เขา42แล้วอ่ะ
ก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเรา
อืมใช่ใช่ค่ะ
ด้วยอาหารเส้นแบบนี้มาตลอด
ใช่ <laughs>
ปลดหนี้
ปลดหนี้
กี่แสน
หลายแสนหลายแสนใกล้ๆใกล้ๆโอ้
โอ้หลักหลายแสนเอง <laughs>
เราคนไม่มีนี่เยอะนะ
อืม
เดี๋ยวจะดอกเดือนต้องกี่หมื่นอ่ะ4 3 4 2 3 4 หมื่น
ค่ะ
ดอกอ่ะดอกเรากู้ร้อยละ 10เงี้ย
แต่พอมาทำอันนี้ปุ๊บมันมีเงินเป็นก้อนเข้ามาทีละเป็นล็อตเป็นล็อตทีนี้มันก็ปลดได้ปลดได้ปลดได้ ในระยะเวลาแค่ปีกว่าๆมาเนี่ย
ใน 3 เดือนนี่ก็ปลดได้หมด3 เดือน5 เดือนหลายแสน
รู้สึกยังไงตอนนั้น
มันก็เหมือนฝันนะบอกว่า
เออ
เอ๊ะ เราหมดหนี้ได้เหรอวะคิดว่าตลอดชีวิตเสียแล้ว <laughs> คิดว่าตลอดชีวิตเสียแล้วใช่
<laughs> เออนึกว่าจะต้องอยู่คู่กันไป
เออมันก็ไม่น่าเชื่อว่าเราจะหมดหนี้นะ
เออ
สะอาดเลยอ่ะ
เออ
พูดได้สะอาด <chuckles>